<laughs>
ไม่ใช่แค่หนูลูกพวกพี่ก็คือซับหัวตากันทุกคนแบบมันเป็นความตั้งใจยังไงคะ
ทำไม
ก็ไม่รู้ค่ะอยู่ดีๆก็ร้องเลย
หรอ
เพราะว่าแบบบอกว่าวันนี้วันเกิดคุณแม่
ใช่
แล้วก็เลยรู้สึกซึ้งเหรอ
ไม่รู้อยู่ดีๆก็ร้อง
หรอเป็นอารมณ์ใช่ไหม อ่ะเฮียเองก็แบบน้ำตาแตกกันเลยใช่ไหมคะแถวหน้า
<laughs> ก็แบบน้ำตาซึมเหมือนกัน
เห็นอยู่ข้างบนก็คือเฮียพัดนั่งเช็ดน้ำตาอยู่
เออยังไง ใช่ไหม
<laughs> ครับก็ความจริงแล้วก็ มันก็เป็นเหมือน moment แบบเราก็เห็นความจริงแล้วก็แค่รู้สึกตื้นตันแหละความจริงเขาก็คงอยากจะพูดอะไรมากกว่านี้แต่ว่าแบบ
อ่า
ก็เข้าใจอ่ะบนเวทีก็คงแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบพูดอะไรไม่ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนกับว่าคงแบบ
เออ
เก็บความรู้สึกไม่อยู่
ค่ะเป็นไงบ้างคะได้ชมการแสดงของน้องเมื่อกี้ค่ะพี่บอย
ดีครับก็คือความจริงแล้ววันใหม่นี่ก็เรียนกับครูอู๋มาตั้งแต่เด็กๆครับผมแต่ว่าก็มีช่วงที่หยุดไปบ้างแล้วก็
ค่ะ อืม
ช่วงนี้ก็กลับมาเรียนใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกว่าเขาก็พัฒนาตัวเองขึ้นเยอะถึงแม้ว่ายังแบบไม่ได้แบบเก่งกล้าขนาดนั้นแต่เขาก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ภูมิใจในตัวเขาก็ เพราะว่าพอเอามาฝากกับครูอู๋แล้วก็ค่อนข้างวางใจใช่ไหมแล้วก็ มา แบบส่งเขามาเรียนมาเรียนมาเรียนเนี่ยผ่านไปสักเดือนสองเดือนไปเห็นวิดีโอซ้อมเขาโอ้โหเฮ้ยเขาก็พัฒนาเนาะอะไรอย่างเงี้ยต้องถามวันใหม่ว่ามาเรียนแล้วชอบไหมอยากชอบ
ชอบมากเลยค่ะ ก็คือครูอู๋สอนดีมาก
นี่ค่ะเมื่อกี้ตอนสัมภาษณ์กับเฮียหน่องเขาบอกว่าเขาเตรียมไปเกาหลีแล้วนะคะเฮียบอย
เหรอ
อยากไปมาก
ใช่ อยากไปมาก
บอยว่าไงบอยว่าไง
เออบอยว่าไง
คือเขาก็มาพูดคืออย่างเงี้ยคือ ตอนเนี้ยเหมือนกับว่าก็จะมีค่ายของเกาหลีเนี่ยเขาก็มาทำ audition มา cast อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าศักยภาพเขาจะยังไงแต่ว่าในเมื่อเขาอยากไปโอเคเราก็ให้เขาไปลองแล้วก็เขาไปลองแล้วได้ไม่ได้นั่นก็เป็นอีกเรื่องนึงอย่างน้อยเขาได้ไปลองได้ประสบการณ์กลับมา สมมติได้ก็โชคดีไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรกลับมาก็จะได้เป็นแรงผลักดันตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อย่างบอยเองเห็นเขาแล้วเนี่ยคิดไหมว่าเฮ้ยน้องเรานี่แบบมีความฝันแบบนั้นแบบนี้เราเคยคิดว่าเขาจะมีความฝันแบบนี้อะไร
เออ
คือความจริงเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะแบบมีความฝันขนาดนั้นแต่ว่าตอนเนี้ยเราคือเอาผมพูดจริงๆผมก็ไม่ได้กล้าว่าจะชมน้องตัวเองนู่นนี่แต่ว่าแบบเราแค่รู้สึกว่า
ค่ะ
จากที่เขาได้ไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมีพัฒนาการขึ้นมาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่แบบ
ค่ะ
ความจริงเขาก็ชอบร้องเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็เราต้องแล้วแต่เขาความจริงคือถ้าเขาชอบอ่ะเราก็พร้อมจะผลักดันอยู่แล้วสนับสนุนอยู่แล้วเอาที่ขอแค่ว่าให้เขาชอบจริงๆไม่ใช่แค่แบบฉาบฉวยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบ เรื่องร้องเรื่องเต้นอย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่ว่าเขาขอมาเรียนแล้วเราก็ให้เลยแต่เราก็สังเกตว่าเออ อยู่บ้านเขาก็
ชอบจริงๆนะ
ชอบฟังเพลงร้องเพลงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอยากงั้นก็ ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะได้
ไหนๆก็แบบมีโอกาสแล้วแล้วตัวเราเองเราก็โชคดีที่เราก็เหมือนกับว่ามีคนที่เราแบบพอจะรู้จักแล้วก็แบบฝากฝังไปเรียนได้ไปแบบไปฝึกฝนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะโล่งเลยไหมคะการแสดงมันจบลงแล้ว
โล่งเลยค่ะ ตอนอยู่บนเวทีก็คือเก่งมาก
อ่าค่ะ
โชว์สองรอบเลยนะ
เออ
แค่อยู่ดีๆครูอู๋ก็เดินมาบอกว่า
อ่ะ
ขอเจนนี่ from the block อีกรอบนึง หนูก็คือแบบฮะ
เออ เด็กเต้นน้อยยิ่งท่อนไหนที่แบบเราเป็น
ตื่นเต้นค่ะ
center ด้วยแบบพอ
ค่ะเท่านั้น
มองลงมาเห็นเฮียกับคุณแม่เป็นไงบ้าง
ค่ะเห็นคนเต็มเลยก็คือแบบอุ้ย เต็มแบบเยอะมากเลยมาเชียร์เยอะมากคนมาเชียร์เยอะเลย
ค่ะเฮียบอยขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งที่แบบย้ายน้องไปเรียนนานาชาติ
อ๋อครับผมคือ เรื่องในแง่ว่าอะไรดี
อืมหมายถึงว่าแบบเป็น
ทำไม
ทำไม
คือต้องพูดอย่างนี้ครับคืออันเนี้ยสิ่งหนึ่งที่แบบพอโดนสัมภาษณ์อะแล้วสิ่งที่เราแบบกังวลคือหนึ่งเลยนะครับคือการที่วันใหม่ย้ายโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่อยากให้มามีการเปรียบแบบรู้สึกว่าเปรียบเทียบว่า
เปรียบเทียบแต่ละโรงเรียน
ทำไมของเก่าไม่ดีหรอของใหม่มันดีกว่ายังไงไม่ใช่เลยอันเนี้ยพูดตรงๆเลยว่าที่ที่วันใหม่อยู่ที่เดิมอ่ะก็ดีมากๆนะครับผมแต่แค่ว่าตรงเนี้ยวันใหม่อ่ะเขามีเคยพูดมาแบบ
ค่ะ แล้ว ค่ะ
สักระยะหนึ่งแล้วว่าแบบอยากไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์เพราะว่าแบบอยากเก่งภาษาอังกฤษมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อื ม
เราตอนแรกเนี่ยเขาเคยพูดตั้งแต่ปี2ปีที่แล้วแล้วแต่ทีเนี้ยคือเวลาที่มันอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เวลาวันใหม่พูดอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าเราแบบทำตามความต้องการเขาอย่างเดียวเราก็จะต้องดูก่อน
ค่ะ อืม
คือไอ้ที่แบบสุดท้ายแล้ววันใหม่ย้ายไปเรียนอินเตอร์เนี่ยมันผ่านการตกตะกอนมา2ปีนะแบบว่า
เออ
ผ่านไป2ปีเนี่ยวันใหม่ก็ยังพูดอยู่ว่าแบบอยากไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์อยากเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยเราถึงรู้สึกว่าอ๋อโอเคเขาไม่ใช่แค่ว่า
อยาก อ่า
อยากแบบประเดี๋ยวประดาวเขาอยากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาลองดูว่า
อืม ค่ะ
ตรงที่ถ้าเขาจะย้ายไปแบบเหมาะกับเขายังไงอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สุดท้ายแล้วแค่ว่าสุดท้ายเขาอยู่ตรงไหนแล้วเขา
ค่ะ
happy แล้วเขาแบบ คือดีกับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็พร้อมจะ support แค่นั้นเองครับแต่ว่าอันนี้ขอย้ำอีกทีนึงที่วันใหม่อยู่นั้นก็คือดีมาก
ค่ะ แล้วเออ
ดีแบบ ระดับต้นๆของประเทศเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่ตรงนี้วันใหม่เขา
ค่ะ
อยากเราก็พร้อม support แค่นั้นเองครับผม
อย่างที่ใหม่เนี่ยคือตัววันใหม่เองอยากมาเรียนที่นี่ด้วยหรือเราช่วยกันหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือวันใหม่เนี่ยเคยพูดเรื่องว่าอยากไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ตั้งแต่ปี2ปีที่แล้วแล้วทีนี้พอผ่านมาปี2ปียังพูดอยู่เราก็โอเคงั้นก็เริ่มเป็นก้อนไอเดียที่เรามาคุยกันในบ้านแล้วว่าถ้าอยากจริงๆอยากจริงๆไหมอยากจริงๆเดี๋ยวลองเริ่มดูว่าที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็
ค่ะ
เราก็มาดูที่โรงเรียนที่เขาย้ายไปแล้วก็ประจวบเหมาะว่าเพื่อนเขา
ไปพอดี
มีเพื่อนเขาอยู่ที่นั่นด้วย
พอดี
ใช่เราก็รู้สึกว่าโอเคงั้นเขามีเพื่อนแล้วเขาแบบอย่างน้อยเขาไปเขาก็ไม่ต้องโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ต้องถามเขาเองว่าทำไมเขา
อ่ากลัวไหมแบบเรา
ถึงอยากย้ายไป
เลือกที่นี่อะคะ
เออทำไมถึงเลือกที่นี่ด้วยค่ะนอกจาก
คือเห็นโรงเรียนแล้วคือ บรรยากาศอะค่ะคือ
ค่ะ
มันน่าไปอยู่อะค่ะ
ค่ะ
<laughs>
เหมือนเมืองนอกเลยไหม
คือมีอะไรให้ทำเยอะเลยอะค่ะ
อ่า
คือวันใหม่อ่ะเขาชอบพูดอยู่เรื่อยๆว่าแบบ เขาอยากไปเรียนเมืองนอก
อ่า
อยากใช่ป่ะชอบพูดเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าอ่ะถ้าอยากไปเรียนเมืองนอกแล้วเขาก็พูดถึงเรียนอินเตอร์แล้วก็อ่ะโอเคถ้าอยากจะไปนะอีกกี่ปีข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าอย่างน้อยตอนนี้ก็มาปูพื้นจะได้มาเรียนอินเตอร์ที่แบบจะได้เก่งภาษาอังกฤษไปเลย
อืม อืม
วันข้างหน้าอยากไปเรียนเมืองนอกก็จะได้แบบไปได้ง่ายหน่อยอะไรแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลย
ค่ะ
อยู่ที่เดิมอ่ะวันใหม่พูดได้เลยอยู่ที่เดิมมีความสุขไหมลูก
อ่า
มีความสุขมากเพื่อนเพื่อนเล่นด้วยทุกวันเล่นคุยเล่นกับเพื่อนทุกวันเลย
ใช่ก็คือ
ค่ะ
อยู่ที่เดิมก็ดีอยู่ที่ใหม่ก็ดีครับแต่ว่าแค่อ่ะสุดท้ายแล้วเขาอยู่ตรงไหนแล้วแบบเขาโอเคสุดแล้วก็โอเคมาตามนั้นไป
อืม ก็คือมันเป็นการตัดสินใจภายในครอบครัวแล้วก็ผ่านการตกตะกอนมาด้วยที่พี่บอยอยากย้ำตรงนี้
โอ้ ใช่ความจริงคือตกตะกอนกันนานเลยครับปี2ปีคุยกันนานไม่ใช่ว่าแบบคิดจะย้ายก็ย้ายเลยต้องดูทุกอย่างแบบให้โอเคครับผม ที่สำคัญอย่างที่บอกย้ำอีกนึงแบบไม่อยากให้มีการแบบเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะว่าค่าเทอมเป็นล้านจริงไหมคะ
ปาดเหงื่อไหมคะเฮีย
คืออย่างนี้คือผมอ่ะอันนี้ผมพูดจริงๆ
อ่า
ผมอ่ะเห็นข่าวก่อน
อ่า
ที่ข่าวลงก็แบบโอ้วันใหม่แบบไปเรียนค่าเทอม8 หลักอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยผมก็เลยไปอ่านในข่าวว่าเอ๊ะทำไมเขารู้เพราะว่าผมพูดจริงๆด้วยความสัตย์จริงนะ ผมยังไม่รู้เลยเพราะว่า แต่ผมรู้แค่ว่าผมอ่ะต้องจ่ายเงินค่าเทอม
อ่า
คือแม่บอกว่าเฮียบอยจ่ายใช่ไหมบอกให้ใครจ่าย
ใช่ แม่บอกให้เฮียบอยจ่ายเลยตอนนี้
ผมรู้แค่ว่าให้ผมจ่ายซึ่งเงินผมอ่ะก็คืออยู่ที่แม่นั่นแหละผมก็เอาเลยอ่ะอยากจะเอาไปใช้จ่ายครับเพื่อ support น้องผมก็ได้หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ค่าเทอมว่าเป็นเท่าไหร่อ่ะผมไม่รู้
ค่ะ อ่า
ก็มาเห็นจากในข่าวแหละที่เขาบอกว่า8 หลักผมก็เข้าไปอ่านว่าทำไมเขาก็บอกอ๋อคือเขาไปหาข้อมูลมา
อ่า
แต่ความจริงผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้ถึงหรอกแต่เท่าไหร่จริงผมก็ไม่รู้ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้
ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้รู้แค่ว่าผมต้องจ่ายให้น้องแค่นั้นเองเพราะว่าเราก็แบ่งหน้าที่กันครับอย่าง
อ่า
พัดก็ทำหน้าที่เป็นแบบผู้ปกครองไป
อ่า
ประถมนิเทศอะไรเงี้ยก็ไปกับคุณแม่มั่งไปเองมั่งผมก็เป็นหน้าที่ support เรื่องเงิน
เราก็พร้อม
อืมค่ะ
ได้เลยใช่ไหมทำงานเพื่อน้องได้เลย
ก็เต็มที่ครับก็ที่เราทำงานหนักๆมามันก็เพื่อตรงนี้แหละครับแต่ว่าถ้าเขาจะต้องไปในจุดไหนอะไรแล้วเราก็มีอะไรที่พร้อมที่จะ support เขาได้ทุกเมื่ออะไรอย่างเงี้ยครับผม คือความจริงแล้ว เรื่องการศึกษานะครับผมก็ไม่ได้อยากจะให้มาโฟกัสตรงจุดที่ว่ามันเท่าไหร่อะไรยังไงอะเนาะคือเอาเป็นว่าทุกๆโรงเรียนมีคุณภาพหมดแล้วสุดท้ายแล้วออกมาแล้วเขาเป็นเด็กดีเขาเป็นคนมีคุณภาพแค่นี้ก็พอแล้วครับ
ต้องเท่าไหร่
โรงเรียนไหนก็ได้
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอเก็บอินเสิร์ต
ขอบคุณครับ